แป้งอัดแข็งเนียนกริบขนาดนี้แบงค์แดง2ใบมีทอนใช้ได้จริงหรือทุกคนคือว่าเราไปตามมาที่ Brandcrazydels ตกใจมากเพราะว่าราคามันถูกมากชั่งใจอยู่นานว่าจะกดดีหรือไม่กดดีเพราะกลัวใช้ไม่ได้และใช้ไม่ดีแต่พอกดมาเท่านั้นแหละปรากฏว่าใช้ดีมากขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกเนียนกริบเลยคืออย่างนี้นะทุกคนถ้าช็อปใน Brandcrazydels สบายใจหายห่วงเพราะ TikTok Shop เขาร่วมมือกับหลายแบรนด์มากไม่กลัวว่าจะเจอของปลอมแถมเขายังบอกว่าถ้าเจอของปลอมยินดีคืนเงิน2เท่าถ้าหากสินค้าและขนส่งมีปัญหาสามารถส่งคืนภายใน15วันถ้าใครสนใจก็เข้าไปดู TikTok Shop ได้เลยจะมีแบรนด์ดังๆมาขายก็เลยมีสินค้าใหม่ๆมาทุกวันมีตัวเลือกเยอะมีสินค้าหลากหลายประเภทเจอของดีได้ทุกวัน
กดไปที่ปุ่มช็อป กดที่ Brandcrazydels แล้วกด Buy Now เพื่อซื้อสินค้า
ที่สำคัญเขามีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคุ้มมากๆเลยกดที่คอมเมนต์แล้วคลิกไปด้านบนแล้วช็อปกันได้เลยอี